สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะชาว NSRU ทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NSRU Channel นะฮะและสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับน้องๆที่มาสอบสัมภาษณ์รอบที่หนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีน้องๆกำลังสอบสัมภาษณ์กันมาเต็มเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูไปพูดคุยกับน้องๆกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมาจากที่ไหนกันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปกันเลย เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องๆนี่ขณะนี้น้องๆก็กำลังรอสัมภาษณ์นะฮะรอสัมภาษณ์อยู่โอ้โหแต่ละคนนี่พกความมั่นใจกันมาเต็มเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันนะครับว่ามาจากที่ไหนกันบ้างเนาะนะครับสวัสดีครับสองคนขอคุยด้วยนิดนึงนะมาจากที่ไหนกันครับมาจาก
โรงเรียนราซา
อ๋อราซาในนครสวรรค์นี่เองเนาะสมัครเรียนสาขาอะไรลูก ครูภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
ครูภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน โอ้ภาษาอังกฤษแสดงว่าชอบภาษาอังกฤษ
ค่ะ
พกความมั่นใจมาขนาดไหนกันบ้าง <laughs> กลัวไหมฮะตื่นเต้นปะ
นิดนึงค่ะ
นิดนึงตื่นเต้นไหมฮะนิดนึงนะเต็มที่นะครับสู้ๆขอบคุณครับ
ค่ะ
เนินขามอ๋อเอ่ออยู่ชัยนาทอ๋อนี่สาวชัยนาทนะครับนี่ <laughs> นะฮะเอ่อสอบผ่านข้อเขียนเรียบร้อยแล้วต่อข้อเขียนยากปะ
ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
โอ้โหจะสไอสมัครสาขาอะไรกันนะครับ
สาขาครุศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อส่วนนี้โซนนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะอ๋อแล้วก็พร้อมไหมครับที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์
พร้อมค่ะพร้อมมาก
ไม่ <laughs> พร้อมมากเลยนะโอเคขอให้โชคดีนะครับสู้ๆครับขอบคุณครับสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งนะ สัมภาษณ์แล้วยัง
สัมภาษณ์แล้วค่ะ
สองคนสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับ มาจากที่ไหนกันนะครับ
มาจากไผ่สาลีค่ะ
ไพศาลีเหมือนกัน
โรงเรียนไผ่สาลี
ไพศาโรงเรียนไพศาลีเนาะสมัครสาขาอะไรคะ
สาขา
สัง
สังคมค่ะ
สังคมศึกษาเนาะเป็นไงบ้างทำไมทำไมถึงสมัครสาขานี้อะครับ
ชอบชอบวิชาสังคมค่ะ แล้วก็ใช่
ชอบวิชาสังคม แล้วสอบข้อเขียนยากปะ
ก็พอได้ค่ะ
นี่นะนี่พอได้นะก็คือแสดงว่าไม่ยากถึงถึงผ่าน
ใช่
เนาะแล้วคิดว่าสอบสัมภาษณ์นี่น่าจะผ่านไหม
คิดว่าจะผ่าน
คิดว่าผ่านนะ
ภาวนาให้ผ่าน
คำถามอะไรที่แบบที่เราคิดว่าแบบยากสุดในการตอบเลย
ก็ถามว่าถ้าไปเป็นครูเนี่ยก็จะสอนเด็กให้เป็นคนดีเป็นเป็นสอนให้ไปในทางที่ดีได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สอนเรื่องสาระในสังคมว่ามีสาระแต่ละสาระมีความรู้อะไรบ้างค่ะ
อืมอืมอืม โอ้อันนี้คือยากเออแล้วสอนคนสอนให้เด็กเป็นคนดีในสังคมเนี่ยเราตอบว่าไง
เราก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีก่อน
เออตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนใช่ไหมเราต้องเป็นตัวอย่างให้ดีก่อนเนาะเออโอเคนี่เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูตึกอื่นบ้างตึกนี้จะเป็นของคณะครุศาสตร์เกือบทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตึกอื่นกันบ้างครับป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อแนทครับ
แนทมาจากโรงเรียน
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์นะฮะสมัครสาขาอะไรครับ
คณิตศาสตร์ครับ
คณิตศาสตร์โอ้เขาสัมภาษณ์สอบสัมภาษณ์ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ผ่านยังผ่านเข้ารอบไหม
ต้อง ต้องต้องรอลุ้นครับ
<laughs> รอลุ้นเนาะคนนี้ก่อนเลยสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> มาจากที่ไหนกันอันนี้มาด้วยกันเปล่า
มาด้วยกันค่ะ
ขอวอที่ไหนเอ่ย
ขานุวิทยา
คานุ
ชื่อกิ๊กค่ะ
น้องกิ๊ก
ชื่อเบลค่ะ
น้องเบลเลือกเรียนสาขาอะไรสมัครสาขาอะไรคะ
ครุศาสตร์ภาษาไทยค่ะ
ว้าวสอบเอยสอบสัมภาษณ์ยากไหมลูก
ไม่ยากเลย
เขาถามอะไรมั่ง
ก็ถามเกี่ยวกับเอ่อพวกวรรณคดีอะไรเงี้ย
โอ้เหรอแล้วตอนสอบข้อเขียนสอบยากปะ
ไม่ยากเท่าไหร่
โอ้โหแสดงว่าเราเก่งดีเนี่ย <laughs> เคยไปย่านมัสซียังครับ
เคยไปแล้วค่ะ หนูไม่เคย
เคยไปแล้วนี่ยังเนาะโอเคก็ขอให้โชคดีแล้วเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีครับสวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีลูกมาจากโรงเรียนอะไรครับ
ค่ะขอบคุณ
เอามาจากโรงเรียนอุทัยวิทยาคมครับ
อุทัยแล้วเราอ่ะ
กาฟ้าประชาประสิทธิ์ครับผม
โอ้โห นะครับ มาคนละฝั่งกันเลย
ใช่ครับ
สมัครเอก
ดนตรีสากลครับ
ดนตรีสากลเหมือนกันเนาะนี่เครื่องพร้อมเลยนะฮะ
ครับ
นี่สอบสัมภาษณ์ไปยังครับ
ยังครับผมรออยู่ครับ
รออยู่นะ ตื่นเต้นปะ
ครับผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
<laughs> ตื่น
ตื่นเต้นบวกหนาวแล้วก็สั่นคูณสอง
ตื่นเต้นนะ โอ้ยสั่นด้วยนะ วันนี้หนาวนะครับ นี่นะฮะอ่ะกลุ่มนี้มาจากโรงเรียนอะไรกันครับ มาจากโรงเรียนเดียวกันปะสวัสดีลูก
มาจากทรัพย์สมบูรณ์ครับ
ทรัพย์สมบูรณ์วิทยา อ่ะเราอ่ะ
ผมมาจากโรงเรียนชุมแสงชิโนทิศครับอำเภอชุมแสง
ชุมแสง
มาจากลาดยาววิทยาคม
ลาดยาว
จากลาดยาววิทยา
ลาดยาวเหมือนกันเราอ่ะ
ห้วยกดวิทยาชนะครับ
เป็นไงบ้างเขาถามอะไรบ้างไหมฮะ
เขาถามเกี่ยวกับเรื่องแบบจุดยืนของเราเนี่ยครับ แล้วก็
จุดยืน
ใช่จุดยืนว่าเราเด่นยังไง
เอก เอก เอกที่เล่นอะไรคืออะไรฮะ กีตาร์
ครับกีตาร์ครับ
นี่ เออเล่นอันนี้นี่เล่นเอกอะไร
กองชุดครับ
กองชุด
เหมือนกันครับกองชุดเหมือนกันครับ
เราอะ กองชุดเหมือนกัน เอาแล้ว คู่แข่งกันแล้ว อันนี้คือทำเป็ด
ครับ
นะอันนั้นอะ กีตาร์เหมือนกันนะ โอเค ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิมครับ
คิมนะ สมัครสาขา
มัลติมีเดีย
อ๋อมัลติมีเดีย
แอนิเมชันวิทยาลัยเทคนิคตากครับ
เทคนิคตาก อู้มาไกลเลย ทำไมถึงเลือกนครสวรรค์ครับ ราชภัฏนครสวรรค์
อ่าเพราะสนใจใน
สาขามัลติมีเดีย
สาขามัลติมีเดียครับอ่าผมชอบทำแอนิเมชันและก็การออกแบบอะครับ
อืม นะครับ ขอดูผลงานหน่อย ขอดูผลงานหน่อย นี่ โอ้โห นี่ทำเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นี่นะฮะสุดยอดเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
กีฬาเทศบาลนครสวรรค์ครับ
กีฬาเทศบาลนี่เอง มาที่เดียวกันปะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
อันนี้มาจาก
โรงเรียนหนองขาย่างวิทยา
หนองขายอย่าง
โรงเรียนชุมแสงชโนทิศครับ
ชุมแสง โอ้โห คือรู้จักกันมาก่อนมาสามคน
ไม่
ไม่ได้นะตอนนี้รู้จักกันแล้ว
ตอนนี้ได้ครับ
<laughs> ได้ได้ได้นะสมัครสาขา
วิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬา
วิทยาศาสตร์การกีฬาและส่งเสริมสุขภาพนะครับทำไมถึงเลือกสาขานี้
เพราะว่าผมชอบผมชอบเล่นเล่นกีฬาอยู่แล้วด้วยครับ
ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว อยากจะต่อต่อยอดว่างั้น
ครับผม ครับผมอยากอยากไปต่อ
เนาะ อ่าเราอะ
ผมก็ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วครับ อยากมา
เล่นอ่ะชอบเล่นกีฬากีฬาเอกของเราคืออะไร
ฟุตบอลครับ
ฟุตบอลเราอะ
ผมก็ฟุตบอลเหมือนกัน
ฟุตบอล
ฟุตบอลเหมือนกันครับ
บอลเหมือนกันเลย โอ้โหอันนี้รอสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ โอเค ขอให้โชคดีนะครับ ไปแล้วไปแล้วนี่ไปแล้วไปแล้ว
ชื่อมิกค่ะ
น้องมิก
ชื่อเมย์ค่ะ
อ่า
ปาล์มค่ะ
นันเนยค่ะ
นี่ฮะ
คุณครูครุศาสตร์คุณครูคณิตค่ะ
นี่ว่าที่คุณครูคณิตเลยนะเออ
ครูอังกฤษ
อังกฤษ
ครูคณิตค่ะ
คณิต
คณิตค่ะ
คณิตโอ้คณิตศาสตร์เยอะเลยกับอังกฤษนะครับทำไมถึงอยากเป็นครูกันนะ
ชอบการสอนค่ะ
อ๋อชอบสอนคือคือเรารักเด็ก ใช่ไหม <laughs> อ๋อ อ่ะขอทำท่านางสาวไทยให้นิดหนึ่งได้ไหม นี่ นี่นี่คือว่าที่คุณครูรักเด็กนะฮะโอเค ผ่านเรียบร้อยผ่านผ่านผ่านแล้วใช่ไหมนี่ยังไม่รู้ โอเคนะฮะสามคนสวัสดีครับนี่มาจากไหนกันเอ่ย
โรงเรียนวัดสิงห์ครับ
วัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนี่แต่งตัวอย่างนี้นี่มาสอบปฏิบัตินี่พละแน่นอนใช่ไหมครับ นะนี่พละศึกษานะฮะทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่อะครับ
ก็เป็นสาขาที่ผมอยากเรียนด้วยครับ
มีสาขาที่อยากเรียนใช่ไหมครับเอ่อแล้วสอบสัมภาษณ์เป็นไงมั่ง
ยังไม่ได้สอบเลยครับ
อ๋อยังไม่ได้สอบ
สอบปฏิบัติครับ
อ๋อสอบปฏิบัติแต่สัมภาษณ์ยัง
ยังครับ
นี่เราเราเล่นอะไร
เล่นฟุตซอลครับ
ฟุตซอลเราอะ
ฟุตซอล
ฟุตซอลเหมือนกันสามคนเหมือนกันหมดเลยเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับลูก